คนไทยถูกหลอกไปเขมรแล้วหายตัวไปทำไมเราถึงรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญเท่าที่ควร เห็นข่าวเกาหลีใต้แล้วได้แต่อิจฉาจริงๆรัฐบาลและฝ่ายค้านเขาร่วมมือกันเต็มที่เพื่อกดดันกัมพูชาให้ช่วยเหลือคนชาติของตัวเองที่ถูกหลอกไปทำงานแล้วหายตัวไปแต่พอมองกลับมาที่ประเทศไทยเฮ้อ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 นายนันทิวัฒน์ สามารถอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวแสดงความรู้สึกชื่นชมและอิจฉาประเทศเกาหลีใต้ที่สสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านต่างเห็นพ้องต้องกันในการร่วมมือกันกดดันประเทศกัมพูชาอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ตกเป็นเหยื่อขบวนการหลอกลวงไปทำงานในกัมพูชาซึ่งมีรายงานว่ามีผู้สูญหายไปแล้วกว่า 300 คนที่น่าสลดใจยิ่งกว่านั้นคือมีรายงานว่าบางคนถูกสังหารและถูกขโมยอวัยวะไปขอ หายอีกด้วยฟังแล้วขนลุก นายนันทิวัฒน์ได้ตั้งคำถามที่ชวนให้คิดตามว่าทำไมประเทศไทยถึงมีสสและสวที่เหมือนจะใจเขมรเยอะจังทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับคนไทยทั้งชาติได้ คำถามนี้สะท้อนความรู้สึกคับข้องใจของคนไทยหลายคนที่รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้รับการใส่ใจจากผู้มีอำนาจมากเท่าที่ควร แต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้แหละที่เริ่มน่าถกเถียง การที่นายนันทิวัฒน์ใช้คำว่าใจเขมรอาจถูกมองว่าเป็นการเหมารวมและสร้างความขัดแย้งระหว่างชาติได้จริงอยู่ที่การช่วยเหลือคนไทยเป็นสิ่งสำคัญแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าการกล่าวหาหรือใช้คำพูดที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิดก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเช่นกัน แล้วตรงนี้แหละที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปการแก้ไขปัญหาการหลอกลวงคนไทยไปทำงานต่างประเทศนั้นซับซ้อนกว่าที่เราคิดมันไม่ใช่แค่เรื่องของการกดดันรัฐบาลกัมพูชาเท่านั้นแต่มันเกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติการบังคับใช้กฎหมายและการให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ คำถามที่อยากถามทุกคนคือคุณคิดว่ารัฐบาลไทยควรทำอย่างไรต่อไปเพื่อช่วยเหลือคนไทยที่ตกเป็นเหยื่อในกัมพูชาคุณคิดว่าการใช้คำว่าใจเขมรเหมาะสมหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับผมอยากฟังมุมมองของทุกคนจริงๆเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและสำคัญต่อชีวิตของคนไทยจำนวนมาก หมายเหตุเนื้อหาข่าวที่เกี่ยวข้องอื่นๆจะถูกละไว้เพื่อความกระชับและเน้นที่การปรับแก้เนื้อหาหลักตามโจทย์